ใส่แป้งนัวจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ปลาร้ายายแดงก็ใส่กุ้งนำจ้ะ <laughs> กุ้ง ปลาร้ากุ้งก็มีค่ะ ปลาร้านัวๆ นงๆ ค่ะ ใส่กุ้งเข้าไปจ้ะ รอเสิร์ฟกันเลยจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินตำแตงค่ะ ตำแตงไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มแซ่บๆ นำกันเลยค่ะ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงค่ะ กับข้าวก็บ่มีอิหยังมากมายหรอกค่ะ มีแค่ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ กับข้าวเที่ยงจ้า ตำบักแตงเผ็ดๆ ใส่บักกอกค่ะ ใส่บักกอก บักกอกนาบ้านเฮาเนาะ ผักก็มีสองอย่างค่ะ ผักบุ้งกับผักกาดขาวนะคะเนาะ ตำบักแตงเผ็ดๆ จวดๆ ตำบักแตงไข่ต้ม กินส่ำนี้ล่ะจ้า <laughs> กอก ปลาร้าตอน กินส่ำนี้แหละพี่น้อง ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีจ้ะ <laughs> ข้าวต้มไข่ยางบักตูม ก็บ่ยางบักตูมปานใดดอกจ้ะ แซ่บพี่น้อง เปลือกบักกอกกัน กุ้งไหม ปลาแดกกุ้ง <laughs> ปลาแดก ยายแดงไม่หอดกุ้งเด้อ ปลาแดกกุ้ง ปลาแดกกุ้ง มีสุอย่าง กุ้งก็ทั้งเค็มทั้งนัว กินส่ำนี้แหละพี่น้องกับข้าวก็ได้กินหลายกว่านี้ก็บ่แซ่บดอก แขนก็จะเป็นหยัง มื้อเช้านี้ก็ กินนมกินกล้วยกินกาแฟเนาะพี่น้อง มีหยังเราก็กินไปจ้ะ ยามมื้อเช้ายายแดงก็สิกินนมซุมื้อจ้ะ กินนมกินกล้วย เป็นกระเพาะพี่น้อง กินแนวของสันล่ะยามมื้อเช้า กินนมร้อนๆอุ่นๆแก้วหนึ่ง มีหยังก็กิน ฮองท้องซะก่อนตอนเช้าก่อนสิกินกาแฟแหม บ่กินก็บ่ได้กาแฟหมอก็แฮ่งห้าม แฮ่งห้ามแฮ่งกิน แฮ่งห้ามแฮ่งยุ อิหยังชีวิตคนเฮา <laughs> กินฟุ่มเฟือยบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้มีหยังก็กิน ตามมีตามเกิด <laughs> กินดีหลายบ่ได้เด้พี่น้อง ค่าแฮงก็มื้อละ 300 400 เนาะ กินดีซุมื้อ มื้อหนึ่งก็กินตั้งว่า วันหนึ่งอะ สามมื้อ เช้า เที่ยง แลง ยามมื้อเช้ายายแดงก็กินเบิดหลายบาทแล้วเด้ ค่าครองชีพคนเฮาเนาะ บ่แม่นแต่สิมีซื้อกินอย่างเดียวจ้ะ เฮาก็มี จิปาถะหลายๆ อย่าง หาเงินได้มื้อหนึ่ง 300 400 กินให้มันเบิดมันก็เบิดพี่น้อง คันเฮากินบ่ฮู้จักประหยัดเนาะ เฮากินฟุ่มเฟือย ประหยัดปานใดก็ยังบ่พอกินบ่พอใช้เด้พี่น้อง กินดีซุมื้อก็บ่ได้ดอกพี่น้อง กับข้าวกับปลาเนาะ กินกุ้ง กินปลาหมึก กินปลาแซลมอน เพิ่นกิน ให้เพิ่นกินลงคลิป ก็อยากกินคือเพิ่นอยู่หั่นล่ะ <laughs> อดเอาสักก่อน หาเงินสักก่อน ยามใดกินก็จั่งกิน ช่วงนี้กินแบบนี้ไปสักก่อน ประหยัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมุมแล้งปีนี้ กินซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว อันนี้กินเที่ยง มื้อแลงจักสิได้หยังกินอีกเด้อพี่น้อง บัดนี้เนี่ย <laughs> หาเงินได้มื้อละ400 500มื้อหนึ่งก็บ่แม่นแต่สิซื้อแต่กับข้าวกับปลา บางเทื่อก็ยามเช้ามาเราก็ซื้อกับข้าวใส่บาตรใส่หยังเนาะสร้างกุศลเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ได้คิดหยังมากมายดอกถือว่าเราทำบุญทำทานเราอยากเฮ็ดอยู่แล้วบางเทื่อก็กฐินผ้าป่ามาแนวนั้นแนวนี้มาเราก็ ภาษีสังคมเนาะเอิ้นว่าภาษีสังคมค่ะ <laughs> นั่นแหละเงินเรามันก็สิไปนำซั้นล่ะเราเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกินหากินไปแหน่ทำบุญทำทานไปแหน่เสริมบารมีเราไปเนาะแนวนั้นแนวนี้หลายอย่างค่ะคลิปนี้ก็สิว่ายายแดงมาจ่มสู่ฟังเนาะ <laughs> เว้าสู่กันฟังซื่อดอกจ้า ส่ำนี้ก็แซ่บได้ เห็นเพิ่นกินคลิปเนาะ กินน่องงัวน่องควายเห็นเพิ่นเว้าเนาะโอ้ยมื้อนี้ซื้อมาตั้งว่า3กิโล ป๊าดยายแดงว่ามันบ่แม่นถูกๆเนาะโลหนึ่งก็400 500เงินพู้นมั้ง3กิโลป๊าด3กิโลบ่ปาเข้า1,100 1,500พู้นบ่ <laughs> บ่มีเงินซื้อกินดอก <laughs> แพงโพด <laughs> อดเอาซะก่อน อยากอยู่ดอก หาเงินมันหมานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินยามใดจั่งกินเถาะ เคยกินมาเบิดซุอย่างแล้วล่ะ กินเพื่ออยู่ ผักบุ้งก็ซื้อมา 10 บาท ผักกาดขาวก็ซื้อมา 10 บาทพี่น้อง ไข่ก็ซื้อมาสี่หน่วย 20 บาท บักแตงก็ของลูกล่ะค่ะ <laughs> ร้านข้าวมันไก่ บักเขือเทศก็ไปเอาของลูกล่ะ ร้านตำบักหุ่ง <laughs> บักพริกก็ของยายแดงเอง ปลาแดกของยายแดงเอง ข้าวก็ของยายแดงเอง มื้อนี้ก็เบิดบ่ค่อยหลายบาทดอกจ้ะ ส่ำนี้ก็อิ่มละจ้ะ ปลาแดกกุ้ง ยายแดงเฮ็ดปลาแดกใส่ซุอย่าง <laughs> ปลาแดกช็อกโกแลตเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกช็อกโกแลตเฮาน่ะโลละ 70 บาทจ้ะ ปลาแดกยายแดง บ่ได้เอามาให้เบิ่งนำเนาะ สีนี่ออกสีบักขามสุก ออกดำคล้ำหน่อยนึงโอ้ย หัวห้ำใส่หอมๆ เฮ็ดไว้จ้ะ2 ปีแล้วมั้ง ทั้ง200 ลิตร ก็ขายนั่นล่ะค่ะพี่น้องขายพี่น้องเฮาแถวนี่ล่ะค่ะบ้านใกล้เคียงกันน่ะขายกันไปเรื่อยๆ กินผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ จั่งบ่มีไขมันคอเลสเตอรอล ระบบขับถ่ายก็ดีจ้ะ ผู้นั้นกินเบิดก็มาเฮียนยายแดงผู้นี้กินเบิดก็มาเฮียนยายแดง ซื้อปลาแดกค่ะทั้งซื้อทั้งตืมทั้งแถมกันละ <laughs> ว่ากันไป โตปลาแดก นี่พี่น้อง เนื้อมัน ออกสีน้ำตาล แจ้งสดน้ำจะบากคุณพี่น้อง เอาก็ว่าคลิปนี้จบกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องป้องปายตัวเฮาเนาะ ฮักกันแพงกันเด้อค่ะเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็กินกันจั่งซี้ล่ะค่ะ ตามมีตามเกิดตามประสาเฮาเนาะค่ะเนาะ กับข้าวแบบบ้านๆ กินส่ำนี้เฮาก็อยู่ได้ล่ะค่ะ คลิปนี้กินเพื่ออยู่ค่ะ สวัสดีจ้า